เนื่องจากงวดที่แล้วได้มามาเอาไปก็ได้ศูนย์เจ็ดไป
ครับ
แต่งวดนี้ก็จะมาขอ อ่าอีกทีหนึ่ง
อืม
ครับเป็นครั้งที่สามมาช่วงนี้เป็นครั้งที่สาม
ครั้งที่สามอ๋อ
ครับครั้งที่สาม
ครั้งที่สองเข้าทั้งสองงวดเลย
อาสองงวดเลย
อ๋อ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ถวายพวงมาลัยกับ กันห้า เนื่องจากงวดที่แล้วได้มามาเอาไปก็ได้ศูนย์เจ็ดไป
ครับ
แต่งวดนี้ก็จะมาขอ อ่าอีกทีหนึ่ง
อืม
ครับเป็นครั้งที่สามมาช่วงนี้เป็นครั้งที่สาม
ครั้งที่สามอ๋อ
ครับครั้งที่สาม
ครั้งที่สองเข้าทั้งสองงวดเลย
อาสองงวดเลย
อ๋อ ครับ
สาธุวันนี้จะได้มาอีกอ่ามาหา อ่าแม่ฮันนี่ศรีอีสานก็เป็นครั้งที่สาม เมื่อปีสามห้าก็มาครั้งหนึ่ง แล้วก็ครั้งที่สองก็ปีหกหก อ่าก็มาอีกปีนี้ก็เป็นปีหกหก ก็มาขอโชคขอลาภแผ่บารมีเผื่อ อ่า คนทั้งหลายจะได้มากราบไหว้บูชาก็ขอให้แม่นๆนะงวดที่สามนี้ให้ตรงๆสามตัวเลยอ่าให้ได้สามตัวตรงๆเลย ก็ขอให้อ่า จับอันไหนก็ขอให้เลขนั้นออกวันนี้ก็ได้มานำดอกไม้ธูปเทียนและก็ขันห้ามาถวายเหมือนเดิมมาขอเหมือนเดิมก็ขอให้ วันนี้ก็ขอให้จับได้รางวัลที่หนึ่งสามตัวสาธุ สาธุ ถวายพวงมาลัยนี้ก็เป็นขันห้า ขันห้าดอกลำดวนอย่างดีเลย
โอ้ โอ้เป็นดอกลำดวนไหมอาจารย์โอ้ คันห้าดอกลำดวน
ดีครับสวย
อ๋อ เอาคันห้าดอกลำดวนนะครับเพราะว่าศรีสะเกษนะ เป็นดินแดนของดอกลำดวนนะครับ อืมสาธุสาธุ
ถวาย พวงมาลัย พวงสุดท้าย พวง อันนี้ก็จะได้ขอโชคขอลาภเนาะ อ่าอันนี้ก็จะได้ขอโชคขอลาภเนื่องจาก ถวายดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ ดอกลำดวน ขันห้าดอกลำดวน ก็จะขอเสี่ยงโชคก็ขอให้บุญญาบารมี อ่าให้ล้วงเลขที่ถูกเลขที่ไม่ถูกก็อย่าให้เจอขอให้เจอแต่เลขอ่าอันไหนถูกก็ขอให้ขึ้นมาสาธุ
สอง
ครับสองครับเลขสอง
สองเลขสอง
ครับเลขสองครับ
เลขสอง
ครับ
มาเลยครับเลขสอง
สองสองจานก็
อ่า
สอง
มีสองอีกแล้วอ่า
เดิน เบิ้ลเบิ้ลมาแล้ว
โอ้โห
สอง
เลขสองมาแล้ว
อ่า อ่า
สองสองหนึ่ง
หนึ่ง
ครับนี่นะโอ้เลข
สองสอง
สองสอง
สวย
หนึ่ง
หนึ่งนะครับ
เลขสวยครับ
สองสองหนึ่งสอง
สองสองหนึ่ง
เลขสวยครับ
สองเจ็ดก็ได้นะจานเนาะ
ครับได้
สองสองหนึ่งครับ
อ่าสวยสวยครับ
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
ครับ
ใช่
ครับ
ใช่ครับ
โอ้สองตัวด้วยนะครับ
เป็นหก
หกนะครับคุณผู้ชมเป็นหกจาน
ครับเป็นหก ครับเป็นหก
หกนะครับ
อ่าตัวเต็งซะด้วยอีกแล้วอ่ะ
หกอ่า
ตัวตัวเต็งอาจารย์
ตัวเต็ง
ตัวเต็ง
บอกว่าตัวเต็ง
อีกแล้วเออตัวเต็งอีกแล้ว
หก
อ่านะ นั่นตัวเต็งอีกแล้ว
สี่
ครับ
สี่
ตัวเต็งของอาจารย์
ครับอ่า
หก
หกสี่
เต็มเต็มครับ
สี่
นะคะ
นี่นะ
นะครับหก
หกสี่
ครับอ่า
สี่
ล่างหกสี่
กับเก้าตัวเดียว
มาตามสูตรเลย
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
มาตามสูตรเลยใช่ไหมอาจารย์
ครับตามสูตรครับเลขล่างในงวดนี้
ตามสูตร
หกสี่เลข
ครับสวย
สองสอง
สองตัว
ก็อย่าลืมอย่าลืมซื้อบนด้วยนะ
สองสองหนึ่งกับ หกสี่
ครับนั่นนะเลขต้องมีบนมีล่าง
อ๋อ
ก็สลับสับเปลี่ยนกันซื้อไปครับนั่นนะทีแรกก็สองสองหนึ่งเอามารวมกันอาจจะ
ครับ
นั่นนะได้นะครับนั่นนะ นะครับได้ครับสวยเลขสวยครับงวดนี้สวยจริงๆเลย
จ้ะ
ครับแล้วงวด
ตามเป้าครับตามเป้าเลย
ตามเป้าโอ
ครับตามเป้าก็
้
ที่เข้าในนิมิตในเลขคำนวณเลย เลขหนึ่งสอง สี่หกอยู่ในเลขคำนวณเลยครับครับงวดนี้น่าจะมาอีกน่าจะมา ครับขอให้ถูกนะงวดนี้ครับขอให้ถูก
ครับอาจารย์มาที่นี่กี่ครั้งแล้วนะ
มาครั้งที่สามครับนี่มาครั้ง
ครั้งนี้ครั้งที่สาม
ครับครั้งที่สามครั้งแรกก็เมื่อปีสามห้า ครับครั้งแรกที่นี่แกเสียใหม่ๆ ได้สักอาทิตย์กว่าๆครับได้เสียอาทิตย์กว่าๆก็มาครั้งที่สองก็งวดที่แล้วงวดที่แล้วก็ได้มาจับก็ได้อ่าเจ็ดศูนย์เออห้าศูนย์เจ็ด ครับห้าศูนย์เจ็ด ก็จับอย่างนี้จับยังไงยังไงล้วงมาก็ได้แต่ตัวเก่าก็เลยวางไว้จับอีกก็ได้ตัวเก่าก็เลยวางไว้ทีนี้ตัดสินใจได้ตัวไหนก็ขอครั้งที่สาม
ครับ
เลยจับมาก็ตัวเก่าอีก
ตัวเดิมอีก
ได้ครับก็ได้ห้าศูนย์เจ็ดอีกครับ ศูนย์เจ็ดก็ศูนย์เจ็ดครับได้ศูนย์เจ็ดก็ กระตุกกันหลายคนครับทั่ว
เห็นว่าเห็นว่าถูกทั่วเลย
ครับทั่วกันครับถูกทั่วกันครับก็แบ่งปันมาแต่งวดนี้ก็น่าจะ <laughs> ก็ขอให้ตูวีครับงวดนี้ขอให้มาอีก ครับงวดนี้ครับ
ตอนนั้นอาจารย์เป็นพระไหมตอนมา
อ่าปีสามสามห้าผมเป็นพระอยู่อยู่วัดหนองนางหลง
โอ
วัด้ไม่ใช่วัดหนางเอ่อวัดบ้านหนองอีหลงแต่ชื่อวัดนั่นคือชื่อผมคือวัดจิตวราราม ครับเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนชื่อว่าหมู่บ้าน
อืม
อ่านางหลงแต่ก่อนมันชื่ออีหลงเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นนางหลงครับแต่ชื่อวัดเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนแล้ว ช่วงที่ผมอยู่นะผมตั้งชื่อผมเองจิตวราราม
อืม จิตเป็นชื่ออาจารย์เลย
ครับชื่อจริงเลย
สมจิต
ครับนั่นนะจิตวราราม
อืม
ก็อยู่ตำบลโนนคูนสมัยก่อนก็มาทางนี้นะครับ เลี้ยวมาทางนี้มานี่ครับแต่ก่อน
อ๋ออุบลศรีสะเกษค่ะ
ครับก็แต่ก่อนไม่ไม่มีอย่างนี้นะจะตำแต่ก่อนก็มีเพิงเล็กๆอยู่นะเพิงมี
ศาลเล็กๆใช่ไหมคะ
ศาลเล็กๆก็รอยขวดรอยน้ำรอยอะไรเต็มไปหมดแหละแต่ก่อนยังไม่เก็บเพราะ
ค่ะ
ใหม่ๆแค่อาทิตย์กว่าๆเองผมมา
อาทิตย์กว่า
ครับอาทิตย์
ตอนที่แม่เสียอาทิตย์กว่าๆอาจารย์ก็มา
ครับอาทิตย์กว่าๆครับมา
ๆก็มาเอาเลขเลย
ครับมาเอาเลข
ตอนนั้นได้
พวกนั้นรู้สึกว่าจะถูกอยู่ครับจะถูกสองตัว
อืม
ครับถูกสองตัวงวดนั้น ก็บ้านนี่นะบ้านที่ว่าเราจะไปนี่แหละ บ้านน้องนางหลงนี่นะก็มากันมาที่นี่แหละมานั่งเอามาทำพิธีเอาก็ได้ครับมาทำคืนหนึ่งเต็มๆเลยมานั่งเอาช่วงนั้นไม่มีศาลไม่มีอะไร
อืม
ก็มันทำสมาธิมาผ้าขาวมาปูมาขอครับก็เลขขึ้นก็เห็นก็เห็นถูกช่วงนั้นถูก
ค่ะ
อ่าสองตัว
ค่ะ
งวดไปแล้วก็สองตัว งวดนี้ไม่รู้จะสองตัวหรือสามตัว
ส่วนใหญ่ท่านจะให้สองตัว
ก็ ครับก็มาสองเที่ยวแล้วถูกไปสองตัวสองตัวตลอดเลย ครับนั่นแหละ
ตอนที่อาจารย์มาใหม่ๆตอนที่แม่เสียใหม่ๆมาเอาเลขมาเอา ตัวเลขนี้มีเสียงอะไรบ้างคะอาจารย์ตอนที่ยังใหม่ๆอยู่เลย
มันก็ มันก็มีบ้างก็ก็วังเวงครับแต่ก่อนมันรถมันไม่วิ่งอย่างนี้มันมีเลนเดียวแต่ก่อนนะผมจำไม่ครับจำไม่ได้
มีเลนเดียว
พอ โอ้ไม่มีไฟอย่างก่อนไม่มีไฟ
ไม่มีไฟ
ครับไม่มีไฟมันเป็นทุ่งนาทุ่งนาทุ่งไร่แต่มีมีต้นไม้ต้นอะไรขึ้นแต่ก่อน
รถไหมคะรถ
เออรกครับรกแต่ก่อนรกมันเป็นป่าเป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรป่าละเมาะ
โอ้
ป่าละเมาะเนี่ยเหมือนกับอย่างนู้นน่ะนะอย่างนั้น
โอ้
อื
เลย
ครับอย่างแบบนั้นน่ะ
ม
ก็มีรอยรถที่มันเกี่ยวลงมาเนี่ยก็เห็นหมดอะแต่ก่อน
เห็นเห็นร่องรอยอยู่เลยตอนนั้น
ครับเห็นยังยังเห็นร่องรอยขวดนงขวดน้ำอะไรมีมีหมดเห็นหมดทุกอย่างแต่ก่อน
ครับแต่ก่อนอาจารย์ที่ชอบเสียงเพลงแม่นี่ด้วยเนาะ
ครับเออสมัยก่อนก็กำลังดังเนาะอะไรนะน้ำตาหล่นบนที่นอนนั่นน่ะครับก็โอ้ติดตามตลอดฟัง
กำลังชอบเลย อืม
คือถ้าใครไม่ได้ยินเสียงนี้ก็โอ้เชย
อืม
<laughs> เชย
เฉยมากอืม
เชยนั่นน่ะเพราะเขาจะลงในโทรทัศน์ในวิทยุมีหมดนะ
ใช่ค่ะตอนนี้
ครับ แกจะแต่งตัวเหมือนคนภูเขา
อืม
ขนาดมันนี้คนอีสานเนี่ยเนี่ย
เหมือนเหมือนที่ภาพมีไหมอาจารย์ที่ที่แต่ง
ครับก็นั่นนะ
ส่วนมากมีแต่ภาพใหม่ๆข้างบนมีไหม
เออนี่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 
อ๋อนี่ใช่ไหม
นี่ครับนี่เนี่ยภาพนี้
อ๋อนี่นี่ข้างในเลยใช่ไหม
ภาพ ครับในภาพนี้แหละไม่มีครับ
ออกข้างหน้าเนาะอืม
ครับภาพนู้นไม่ไม่ใช่มีภาพนี้นะครับเหมือนอย่างนี้นะครับ
อ๋อเหมือนภาพนี้อ๋อ
ครับครับในโบราณภาพอ่าอีสานเราเนี่ยนะอย่างนี้นะ
อืม เป็นภาพอีสานอ๋อ
ครับในแบบนี้ใช่นะครับ ครับ
เคยเห็นตัวท่านจริงๆไหมตอนนั้นเคย
ยังยังครับยังยังไม่เห็นตัวครับ
เออ อ๋อเคยแต่เห็นตามทีวีโทรทัศน์
ครับเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นในทีวีเนี่ยนะ ช่วงนั้นก็กำลังดังมากอะโอ้โหคนติดตามเยอะตอนนั้นน่ะแถวบ้านเขาเปิดไม่เปิดเพลงนี้อยู่ไม่ได้ต้องเปิดเวลามีการเล่นก็เปิดเพลงนี้ที่วัดนะครับ
ครับ
ดังดังดัง
อื
ดังมากเลย
ม อ่ะก็สรุปเลขจานอะไรนะเมื่อกี้นี้จับได้ ครั้งแรก
อ่า
สองสองหนึ่ง สองตัวสองสองหนึ่ง
จับได้สองสองสองครั้งเนาะสองหนึ่ง
ครับ ครับสองหนึ่ง
แล้วก็หกสี่
ครับ
เป็นเลขที่สวยไหมอาจารย์ชอบไหม
ครับสวยครับสวยอยู่ในนั่นเลยครับอยู่ในสูตรคำนวณเลย
อ๋อในสูตรคำนวณแล้วค่อยดูในในคลิปไปแล้วกันเนาะ
สูตรคำนวณ ครับแล้ว อ่าไปรอดู
อาจารย์มีอะไรจะฝาก เอฟ ซี ไหมครับนะ
ก็ขอให้ เอฟ ซี ติดตามขุมทรัพย์พญานาคและก็แอมนีเนาะแล้วก็
เอ็น ดี Channel
อ่าเอ็น ดี Channel เออทุกนั่นแหละก็ขอให้ติดตามไปเรื่อยๆครับก็มีแนวทางที่ดีๆก็ทำมาลงให้ทุกท่านได้
ครับ
ไปชมกันไปเห็นกันตรงไหนดีก็เอามาลงถ้าจะผิดจะถูกเราก็อีกอย่างหนึ่งครับก็คอย ติดตามไปเรื่อยๆครับก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญขอให้มีโชคมีลาภกันทั่วหน้า ในในในโลกนี้นะขอให้ถูกกันทุกๆคนนะครับนั่นก็เอาไปพิจารณานะเลขที่ได้